สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น และของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ มีอยู่ด้วยกันสองตัว สำหรับตัวแรกที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็เป็น Captain America มาดูกันที่ตัวแรกก็จะเป็น Captain America ในเวอร์ชั่นจากภาพยนตร์เรื่อง Avengers Age of Ultron หรือ เอ็ม เอ็ม เอส สองแปดหนึ่ง งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบห้า โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย สำหรับของชิ้นแรกก็จะเป็นโล่ ซึ่งเป็นอาวุธคู่ใจของ Captain America ซึ่งโล่ในเวอร์ชั่นนี้จะพิเศษกว่าโล่ในเวอร์ชั่นอื่นๆ นั่นก็คือตรงด้ามจับจะเป็นแม่เหล็ก ซึ่งก็จะไม่มีสายคล้องแบบในเวอร์ชั่นอื่นๆ โดยที่เราสามารถเอาโล่ตัวนี้ไปติดที่มือและแขนของ Captain America ได้เลย เพราะมือที่ให้มาก็จะเป็นมือแบบแม่เหล็ก รวมทั้งแขนของ Captain America ก็จะเป็นแม่เหล็กอีกด้วยเช่นกัน ซึ่งเท่มากๆ จากนั้นก็จะมีหมวกของ Captain America ซึ่งก็เป็นหมวกที่สำหรับเอาไว้ถือเท่านั้นเองไม่สามารถนำมาสวมได้แต่อย่างใด จากนั้นก็จะมีหัวของ Captain America ในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้สวมหมวก หรือคริสอีแวนผู้รับบทเป็นสตีฟโรเจอร์นั่นเอง ซึ่งหัวในเวอร์ชั่นนี้จะเป็นหัวที่มีสายตาแลออกไปทางด้านซ้าย มาดูกันที่ตัวโมเดลฟิกเกอร์กันบ้าง ก็จะเป็น Captain America ในเวอร์ชั่นชุดสูทที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา โดยโทนสีหลักก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดสลับด้วยสีแดงและก็สีขาว แต่ว่าลวดลายจะดูแตกต่างจากในเวอร์ชั่นอื่นๆ สำหรับวัสดุที่ใช้ทำชุดก็จะเป็นผ้า และก็มีส่วนที่เป็นหนัง และก็พลาสติกอยู่บ้าง ซึ่งตัวที่ผมถือมาโชว์อยู่นี้ มีสภาพที่ดูค่อนข้างโอเคเลย สำหรับจุดต่อและจุดขยับก็ยังคงแข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบเอาโล่แม่เหล็กมาติดที่แขนของ Captain America ดูเลย ก็จะสามารถติดกันได้ง่ายๆแบบนี้ ในส่วนของชุดมืออย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นมือที่มีแม่เหล็ก แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นมือในเวอร์ชั่นที่เป็นมือธรรมดา แถมมาให้อีกหลายคู่ จากนั้นก็จะมีฐานยืนที่มีชื่อของ Captain America จาก Avengers Age of Ultron โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเปลี่ยนหัวของ Captain America กันดูบ้าง และตัวถัดไปก็จะเป็น Iron Man Mark สี่สิบห้า Iron Man Mark สี่สิบห้า จากภาพยนตร์เรื่อง Avengers Age of Ultron หรือ เอ็ม เอ็ม เอส สามศูนย์ศูนย์ ดี หนึ่งหนึ่ง งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบหก โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย มาเริ่มต้นกันที่อุปกรณ์ที่อยู่ตรงถาดหลังกันก่อน ชิ้นแรกก็จะเป็นเศษซากของอัลตรอน ซึ่งเราสามารถนำมาเป็น prop ประกอบฉาก วางกับฐานไดโอรามาได้เลย โดยวัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็นพลาสติก และยังสามารถขยับหัวแล้วก็ไหล่ได้อีกด้วย จากนั้นก็จะมีฐานไดโอรามาที่เอาไว้ให้ Iron Man ของเราขึ้นไปยืนบนฐานตัวนี้ได้เลย ซึ่งตัวฐานไดโอรามานี้จะให้มาพร้อมกับเสาแล้วก็ตัวหนีบถึงสองแบบด้วยกัน จากนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ไอพ่น ซึ่งตัวนี้จะเอาไปติดที่เท้าของตัว Iron Man มีเอฟเฟกต์ยิงเลเซอร์มาให้อีกหนึ่งคู่ มาดูกันที่ตัวโมเดลฟิกเกอร์กันบ้าง ก็จะเป็น Iron Man Mark สี่สิบห้า เวอร์ชัน Die-Cast โดยโทนสีหลักก็จะเป็นสีแดง ตัดสลับด้วยสีทองแล้วก็สีเงิน ซึ่งก็ทำออกมาได้สวยสมจริง เหมือนกับในเวอร์ชั่นที่เราเห็นในภาพยนตร์เลย สำหรับจุดต่อและจุดขยับก็ทำออกมาได้อย่างแข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย ในส่วนของจุดที่เปิดไฟ จุดหลักๆก็จะมีที่หัว หน้าอก แล้วก็มือทั้งสองข้าง ในส่วนของการลงสี จะมีการลงสีให้เป็นรอยขีดข่วน หรือรอย damage ตามจุดต่างๆของร่างกาย ซึ่งถ้าเห็นแล้วก็ไม่ต้องตกใจ เพราะเป็นรอยที่เขาตั้งใจทำออกมานั่นเอง มาดูกันที่ part อุปกรณ์เสริมกันบ้าง ก็จะมีเกราะอกแบบ damage มาให้เปลี่ยน มีชุดมือพร้อมกับไอพ่นที่ติดตรงมือมาให้ จากนั้นก็จะมีมือที่สามารถดัดได้มาให้อีกหนึ่งคู่ และก็มีมือแบบธรรมดามาให้อีกหนึ่งคู่เช่นกัน โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่น โดยการนำไอพ่นไปติดที่เท้าของ Iron Man กันดูบ้างดีกว่า จากนั้นก็มาลองเปลี่ยนเกราะอก เอาเวอร์ชัน damage มาใส่ดูบ้าง จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นมือที่มีไอพ่น แล้วก็ทำการดัดท่าทางต่างๆ เอาไปยืนบนฐานไดโอรามาสวยๆกันดู